สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า บัดทีนี้เฮาก็มาเบิ่งครอบครัวผีตองเหลืองเนาะ ว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่ว่าติแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละวันนี่เฮ็ดหยังแหน่เออมื้อนี้คางคกเฒ่าออกมาเว้ยเพิ่นออกมาเด้พอช่วงนี้เกาะกระแสบักปลาดุกน้อยกับบักปลาดุกใหญ่เด้เฮ้ยว่าซั่นอีกว่าเฮ้ยสูว่าซั่นเอ้ยสูฮู้บ่ว่าซั่นเออต้นไปสาเหตุที่บักปลาดุกใหญ่กับอีหมอยน่ะมันเถียงกันย้อนหยังย้อนหยังสูฮู้บ่เออสูมาฟังกูเด้อสูมาฟังกูเด้อเออเออสูฮู้บ่ว่าซั่นเอ้ยผัวเมียเขาน่ะเขาอยู่นำกันดีๆสูเข้าใจบ่เออแต่ว่าอีหมอยหมาน่ะอีหมอยหมาแม่กูเองนี่แหละแม่กูเองนี่นะแม่กูนี่ล่ะเป็นคนต้นตอสาเหตุเฮ็ดให้เขาเลิกกันสูรู้บ่ย้อนหยังย้อนหยังกูสิบอกสูเด้อเดี๋ยวเด้อก่อนกูสิบอกเดี๋ยวกูกินนี่ก่อนเดี๋ยวกูยำยำกูกินยำก่อนนะเดี๋ยวกูกินยำก่อนนะกูกินยำมาม่าก่อนนะเดี๋ยวกูกินก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวกูชิมก่อนว่ามันอร่อยบ่กิน เฮ้ยอุ้ย มันคือเป็นส้มๆเหม็นๆวะเฮ้ยเดี๋ยวกูกินน้ำรองคอกันเฮ้ย เฮ้ยเป็นเหม็นๆเถอะวะมาม่าเน่าบ่วะเฮ้ยยำเน่าบ่วะไม่บ่แม่นบ่แม่นซั่นหอยกูเองหอยกูเน่าซั่นอีโคเอออีโคว่าเฮ้ยมาฟังกูมาฟังกูพวกสูเออสูฮู้บ่บักปลาดุกใหญ่บักปลาดุกน้อยน่ะฮะมันเป็นจังไดย้อนหยังย้อนหยังกูสิเว้าให้สูฟังเด้อสูต้องตั้งใจฟังเด้อสู ก่อนที่สูสิมาฟังนะสูมาเบิ่งกูกินบักม่วงก่อนเนี่ยเห็นไหมเห็นบ่เห็นบ่กูบายบักม่วงใส่เขาเห็นบ่เห็นบ่สูว่าเห็นบ่เนี่ยแต่สมัยก่อนกูเป็นเด็กน้อยนะเฮ้ยกูเนี่ยกินแบบนี้แหละสูเข้าใจบ่เออส่วนบักเป๋เฒ่าเอ้ยแซ่บเถอะว่าเฮ้ยถึงสิเป็นเงียนมึงไงอีห่าขัวมึงแต่กูกินดอกเมื่อเพราะย้อนหยังย้อนหยังเดี๋ยวมื้อแลงกูสิฆ่าคอมึงอีเฒ่าว่าซั่นเออบัดทีนี้สูมาฟังกูสิเว้าเรื่องอีหมอยให้ฟังอีหมอยหมาแม่กูนั่นน่ะอยากไปครอบครองเอออยากไปครอบครองเฮียนอีลิ้นยาวแม่กูน่ะเป็นคนมักได้เออมักได้อยากได้อยากมีแม่กูน่ะเออมักสีมักเซิงแม่กูน่ะเพราะฉะนั้นสูจำให้ได้เออแม่กูน่ะเป็นคนสันดานบ่ดีแม่กูอีหมอยหมาน่ะเออหลานเจ็บปานนั้นเออหลานแผลใหญ่ปานนั้นมันก็ยังบ่พาหลานไปหาหมอแม่กูน่ะพอแม่กูเป็นหยังมาแท้แม่กูเป็นคนจังไรไผใหม่สุเข้าใจวะเอออีหกก็บอกไปแล้วสุไปว่าเฮ้ยเฒ่าท่านมึงเฝ้ากินอีห่ากูเหม็นหอยมึงตอนนี้เฮ้ยมึงกินแล้วๆนี่อีห่ากูเหม็นแกงน้องไม่มึงอีผีบางนี่ก็ได้เมียนั่นแหละบักบักจังไรไผใหม่เนี่ย บัดที่นี่บ่าวตาบเฮ้ยมื้อนี้กูได้คลิปมันยังบ่ถึงหกเจ็ดคลิปนี่ว่าเฮ้ยรายได้ยังไม่พอเออเดี๋ยวก่อนจะนอนเดี๋ยวก่อนจะนอนเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกมานั่งแถก่อน พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ครับ ตอนที่ผมมันย้ายบ้านนะครับพ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ครับอีโคกเท่านี่มันเป็นคนขับรถเองครับมันเป็นคนขับรถครับที่ย้ายของน่ะพี่น้องจำได้บ่บักปลาดุกใหญ่มันก็ขับบ่เป็นครับเมียผมนี่ล่ะครับเป็นคนขับรถนะครับเออมันเป็นคนแหกกฎเนี่ยมันเป็นคนแหกกฎหมายอีเนี่ยมันบ่ได้สนใจดอกเมียผมอ่ะเมียผมเป็นคนจังไรไพ่ใหม่ครับมันเป็นคนขับรถเด้อครับเด้อเออมันเป็นคนขับรถมันบ่มีใบขับขี่ดอกครับผมนี่แหละครับกับเมียแหละครับเป็นคนขับครับผมขับรถตู้ครับอีโคกขับรถเก๋งครับมื้อนั้นนะครับพี่น้องจำได้บ่ครับ ที่ว่ามื้อนั้นนะครับที่ผมย้ายบ้านนะครับนั่นแหละครับอีข้างโคกเป็นคนขับรถครับผมนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ อีเถ่าเป็นคนขับรถด้วยครับพี่น้องเข้าใจได้ครับเด้อเข้าใจตรงกันได้ครับเด้อผมครับผมครับผม เพราะฉะนั้นมื้อนี้ผมได้เก็ตชิปแล้วครับพออยู่พอกินแล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็สิไปนอนก่อนนะครับนะครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปได้แล้วครับคลิปมื้อนี้กินมะม่วงก็ได้คลิปนึงครับน้ำมันนังเบาซื่อๆเกาหัวเกาหางซื่อพวกผมก็ได้คลิปครับพวกผมบ่ต้องลงทุนหยังดอกครับพ่อแม่พี่น้องเข้าใจได้ครับผมเด้อเข้าใจได้ครับเออหลังจากนั้นยามมื้อเช้าเอ้ยข้างโคกเฒ่าเฮ้ยอีโคกวะเดี๋ยวกูเห็นนกกินก่อนนะสัวเออก่อนกูสิด่าสูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหมักหมูก่อนกูหมักหมูก่อนสูเห็นสุดกูบ่เนี่ยสูเห็นสุดกูบ่เนี่ยเนี่ยสีขาวสูเห็นบ่เนี่ยสูเอาบ่สูเอาบ่เดี๋ยวกูสั่งออนไลน์สูเฮ้อสูเอาบ่สุดกูเป็นตาหักบ่สูว่าตุมุติมิตุปุตะปะบ่สุดกูเนี่ยสุดขาวกูเนี่ยเดี๋ยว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 ให้กูหั่นหมูกันเด้อเดี๋ยวกูสิมาด่าคนมันกูศูนย์กูศูนย์เอ้ยมันมีผู้ใดมาคอมเมนต์ด่ากูนะเมื่อคืนนี่ฮะเดี๋ยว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 สูเดี๋ยวกูจัดสูนะเดี๋ยวเดี๋ยวกูหั่นหมูกันกูหั่นหมูกัน มื้อคืนนี่นะมื้อคืนนี่นะกูเนี่ยไปจอบคอมเมนต์ช่องแม่กูนะผู้ใดว่ากูขี้คร้านผู้ใดว่ากูขี้คร้านโอ้ยคนอย่างกูเนี่ยบ่เคยขี้คร้านแต่กูตื่นสวยซื่อสู้เข้าใจบ่คนอย่างกูเนี่ยบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกูตื่นยามใดก็ได้สู้เข้าใจบ่เที่ยงพูดเที่ยงมันกูยังตื่นสู้เข้าใจบ่เอ้ยกูเนี่ยเป็นคนบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกูเป็นคนขี้คร้านคือสู้เว้านั่นแหละเออมันคือความจริงมันคือความจริงเออมึงเห็นเห็นหมูบ่เห็นหมูบ่เนี่ยเห็นมือยังไงมือปุ่มๆกูเนี่ยกูหั่นเลยกูหั่นเลยเห็นบ่สูสูอยากบ่สูอยากบ่ถ้าสูอยากสูมาเด้อมาเยี่ยมกูเด้อเออกูสิบอกสูเดี๋ยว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 ตอนนี้โอ๊ยตอนนี้ไขมันขึ้นหลายเด้อกูตัดไขมันออกก่อนเพราะช่วงนี้กูลดความอ้วนกูลดความอ้วนช่วงนี้กูสิบ่กินเนื้อกินซี้นเพราะช่วงนี้มันเป็นเนื้อระบาดเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาผงชูรสก่อนเด้อเฮ้ยกูใส่ผงชูรสหลายๆก็เฮ้ยเทเลยกูเทเทหลายๆเทหลายๆเอ้ยใส่ใส่หลายๆพอบอกเป๋มันสิได้หัวล้านเว้ยบักผัวกูนี่มันสิได้หัวล้านเว้ยเฮ้ยใส่เลยใส่อีกวะเฮ้ยเฮ้ยผงชูรสใส่อีกใส่แล้วใส่อีกเอ้ยรสดีก็ใส่แล้วเอ้ยใส่ผงชูรสอีกเอ้ยเดี๋ยวกูหาใส่อุ้ยน้ำปลาน้ำปลากูต้องใส่หลายๆเฮ้ยใส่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 ซอสใส่หลายๆให้มันเข้มเข้าไปเฮ้ยให้บักเป๋มันหัวล้านกว่าเก่าเออเฮ้ยใส่เฮ้ยน้ำปลาน้ำปลาใส่อีกเฮ้ยมึงเห็นบ่เนี่ยมันคือสูตรลับของกูสู้เขาใจว่าเฮ้ยกูใส่น้ำตาลกูนะใส่น้ำตาลอีกเอ้ยใส่หน่อยนึงใส่หน่อยนึงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอามือนี่กูหยุมนี่หยุมเนี่ยหยุมหยุมหยุมเป็นตาแซ่บบ่สู้ว่าเป็นตาแซ่บบ่กูจะหยุมอ่ะหยุมหยุมนั่นเนี่ยมันคือสูตรลับที่ให้บักเป๋ผัวกูในหัวล้านเนี่ยนี่แหละกูหยุมหยำหยำนี่ไม่กูหยำเลยนะกูหยำเลยนะเวลากูหยำนี่พวกมึงเห็นหัวนมกูไหมหัวนมกูแล้วหน้าท้องกูเห็นไหมเอาหยำหยำหยำ ผู้ใดอยากได้สูตรกูพวกสูก็ไปเฮ็ดได้นะเออนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูสิมาอบใส่เครื่องไอ้สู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 เบิ่งนมกูกูใส่เสื้อตัวนี้สูว่างามบ่เว้ยเบิ่งนมกูเนี่ยสีโปโลเพเลเบิ่งนมกูเนี่ยอุ้ยเบิ่งนมกูใหญ่บ่นมกูใหญ่บ่สูบ้านนมกูไม่สูเป็นแต่ขี้เดียดบ่สูว่าน่ะสู หลังจากนั้นเออข้างโคกเฒ่าเพิ่นก็ได้อบหมูอบหยังเรียบร้อยแล้วเออบัดทีนี้เฮ้ยกูนั่งเกาหัวก่อนเด้อกูนั่งเกาหัวก่อนเมื่อคืนกูบ่ได้สระผมเดี๋ยวกูเกาหัวก่อนนะกูขอเวลาเกาหัวก่อนเออเกาหัวแล้วกูจะเกาหอยกูเอ้ยพอกูเกาเสร็จแล้วกูจะด่าสัวสัว สูนี่ไปเนี่ย สูไปอั่นคอมเมนต์ช่องแม่กูเถอะเฮ้อสูว่ากูเตะสูสูว่ากูขี้คร้านเตะมันนั่นมันคือความจริงนะเพราะฉะนั้นสูบ่ต้องมาเว้าดอกเออกูสิทำมาหากินหรือบ่ทำมันก็เป็นเรื่องของกูฮะสุเข้าใจบ่ฮะสุเข้าใจบ่เพราะกูเนี่ยเป็นคนขี้คร้านผัวกูก็ขี้คร้านเพราะพวกกูเป็นคนจังไรไผใหม่สุเข้าใจบ่สูคิดถูกต้องแล้วนะที่สูมาว่ากูเป็นคนขี้คร้านยามมื้อเช้าเนี่ยกูตื่นสวยเที่ยงกูจังตื่นบางมื้อนะกูบ่ไปส่งลูกกูดอกคันกูตื่นสวยน่ะเพราะหยังกูขี้คร้านกับผัวกูเป็นคนขี้คร้านเออแล้วกูสิตัวซะว่าลูกกูนี่ป่วยลูกกูไข้สุเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นบ่ต้องมาบอกกูดอกนะสูนะกูสิเฮ็ดเวียกกูสิบ่เฮ็ดเวียกก็สร้างเพราะว่าสูบ่ได้ส่งให้กูกินสุเข้าใจบ่เออเพราะฉะนั้นสูเลิกเว้าได้แล้วนะสุเข้าใจบ่ช่วงนี้นะกูนี่สิศูนย์นี่กูสิศูนย์นี่บัดนี้เออเห็นบ่เนี่ยกูตาเหลียกตาปิ้นนะกูเนี่ยเป็นอีคกสุเข้าใจบ่เออเพราะฉะนั้นสูอย่าเยอะอีคกเออเห็นบ่กูตีคิ้วเด้สูเห็นคิ้วกูบ่เนี่ยฮะคิ้วกูมันบ่ทอกันสูเห็นบ่เนี่ยเพราะหยังนอนหยังนอนหยังเพราะคิ้วกูเนี่ยกูบ่ได้ซื้อมาใหม่เออดินสอมันหักเข้าใจบ่เออคิ้วกูได้ซ้ำนี่เพราะฉะนั้นสูเข้าใจเด้อเข้าใจไหมเด้อสูเด้อกูเนี่ยเป็นคนขี้คร้านผัวกูเนี่ยยิ่งขี้คร้านกว่ากูอีกสูเข้าใจบ่น้ำบ่อาบเออขี้ตาก็บ่แกะผัวก็เลยโอ้ยความเหม็นความคาวเนี่ยยกให้กูกับผัวกูสูเข้าใจบ่เพราะฉะนั้นห้ามเว้านะเพราะฉะนั้นสูห้ามเว้าอีกเด้อเข้าใจกันนะเข้าใจตรงกันนะสูเข้าใจว่าเดี๋ยวกูเฮ็ดแนวกินก่อนกูสิเฮ็ดแนวกินไปผัวกูสิแตกก่อนเด้อเพราะฉะนั้นเอาซ้ำนี้ก่อนเด้อสู หลังจากนั้นเออคางคกเฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วเว้ยบักเป๊ว่าเฮ้ยกินเลยนะกินเลยเราต้องกินอย่างเดียวเลยเพราะเราเป็นคนชอบกินบักเป๊ว่าเฮ้ยบักเป๊ว่าเฮ้ยมื้อนี้แนวกินมันคือบ่มีเลือดมีคาวแท้เนาะมึงเฮ็ดให้กูกินอีห่าขัวมึงว่าซั่นอีหกว่าว้ายมึงกินไปแล้วบักห่ามึงอย่าเว้าดูว่าซั่นเอ้ยเดี๋ยวกูกินน้ำก่อนเด้อบักเป๊บักผีว่าซั่นเอ้ยบักเป๊เดี๋ยวกูซิมก่อนกูซิมก่อน ไม่ พี่น้อง มันกินหยังกินหน่อไม้ส้มหรือกินหอยอีคกเนี่ยพี่น้องเว้ยมันคือจะเป็นเหม็นๆวะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมนั่งคิดก่อนนะพี่น้องอีคกว่าเฮ้ยบักห่าขัวมึงเดี๋ยวกูไปนี่ก่อนนะเดี๋ยวกูมาว่าซั่นมึงสิไปใส่อีเฒ่าว่าซั่นบักเป๊ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปล้างหอยก่อนไปล้างหอยก่อนมึงบอกว่ากูหอยเหม็นแม่นวะเอออีหกเพิ่นก็ไปล้างหอยแล้วส่วนเบ้าตะเท่าตามกัน ก้อยเลยเฮ้ยเฮ้ยกูต้องคุยก่อนคุยก่อนเว้ยโอ้ยมันคือบ่แซ่บแท้เนาะมันคือบ่มีลาบงัวลาบก้อยแท้เนาะมันเป๊ว่าเฮ้ยอีหกอีหกเฒ่ามาทำไมอีห่าขัวมึงมึงไปไสมึงก็ไปโดนแท้มึงมีแนวอื่นให้กูกินบ่ว่าซั่นอีหกว่านี่เด้นี่เด้กูมีส้มปลานี่เด้เอ้ามึงกินบ่ส้มปลาเนี่ยฮะบักเฒ่ามึงกินบ่ส้มปลาเนี่ยฮะส้มปลานี่เหลือตั้งแต่มื้อคืนนี้เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่งบ่ไหวกูนั่งบ่ไหวเอออีหกว่ากินกินมึงจะเว้าดูบักผีว่าซั่นเอ้ยบักเป๊เฮ้ย เดี๋ยวกูซิมก่อนเฮ้ยว่าซั่นปลาหยังมันคือเหม็นแต่ปลาหยังว้ายว่าซั่นบักเป๊ว่าอีห่ามึงมึงจะทางขาดูหลายกูเหม็นหอยมึงบักเป๊ว่าเอ้ยอีหกว่าเฮ้ยมึงอย่าเว้าดูบักห่าผีบ้าว่าซั่นเอ้ยมึงกินไปเลยมึงกินไปเลยมึงอย่าพูดมากอีหกว่าเอ้ยโอเคโอเคเฒ่าโอเคซั่นบักเป๊ได้โอกาสแล้วถามเมียเฮ้ยอีเฒ่าซั่นไม่หยังอีหกว่ามื้อแลงมึงกับกูนี่เอากันว่าซั่นเดากันไหมเออคืนนี้เราเอากันไหมซั่นอีหกว่าว้ายมึงของมักกูนั่นล่ะบักห่ามึงมึงอย่าถามมึงอย่าถามเออมึงอย่าถามเรื่องแนวนี้ของชอบกูมึงเข้าใจว่าเพราะฉะนั้นคืนนี้มึงจัดให้กูโลดบักผีว่าซั่นเอ้ยบักเป๊เอ้ยโอเคเดี๋ยวกู ชิมคำนี้ก่อนนะเฮ้ย อ่ะโอเคคำนี้อร่อยอยู่เว้ยเอ้าเพิ่นก็หันเบิ่งหน้าเมียเลยเฮ้ยอีโคกว่าซั่นมึงเอาอีเลียตื่นมาแรงว่าซั่นอีโคกเฮ้ยก็เอาแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเซ็ตเฮียถามก่อนนะกูกูเซ็ตก่อนเอ้ยไปกูก็เซ็ตปากขึ้นกันแล้วเว้ยเอ้ยคืนนี้พร้อมเว้ยพร้อมเว้ยไปไว้คืนกูจัดมึงแน่อีโคกเอ้ยมองหน้าเมียมึงมึงเอาไว้มึงอย่าเกาหัวสิอีห่ามึงว่าซั่นมึงต้องไปล้างหัวก่อนนะมึงไปสระผมนะก่อนที่มึงจะมาเอากูอีห่ามึงเอ้ยอีหัวเหม็นว่าซั่นเอ้ยไปกูกินคำนี้ก่อนนะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไปหัวเราเพื่อจะได้ขาของเมียเอ้ยคำนี้คำสุดท้ายดีกว่าเว้ยไปเลยเราฆ่าของกันเพิ่นก็บอกเมียเพิ่นนั่นแล้วบ่าวตามนะบ่าวตามเลยบอกเมียเฮ้ยมึงเอากระดาษทิชชู่มาให้กูหน่อยสิอะไรตกใส่หำกูเลยฮะเอ้ยอะไรมันตกใส่หำกูเลยเดี๋ยวกูเช็ดหำก่อนนะเอ้ยแต่มึงไปรอกูเลยนะเดี๋ยวกูเช็ดหำรอมึงก่อนนะเอ้ยเดี๋ยวกูกินอีกคำเดียวนะกูเช็ดหำกูแล้วกูจะเดี๋ยวกูจะไปจัดการมึงนะอีคกเอ้ยมึงไปรอกูเลยนะมึงเข้าใจไหมอีผีมันสันดาเมียบัดที่นี่ลูกน้อยหอยสังเพิ่นก็ได้ออกมาจากห้องแล้วจากที่ไปเทรดหุ้นอยู่ว่าซั่นเออลูกน้อยหอยสังก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่คะว่าซั่นเมื่อกี้เว้าอะไรกันคะเว้าอะไรกันคะเออปากเสียงดังๆค่ะหนูทนไม่ไหวแล้วนะหนูเลยออกมาค่ะว่าซั่นบอกไปเฮ้ยอย่าเว้าดูอีหลาอย่าเว้าดูมื้อแลงเงินอีพ่อสิขาของอีแม่ว่าซั่นคุณพ่อคะว่าซั่นโทรศัพท์หนูเป็นไรไม่รู้ค่ะคุณพ่อคุณพ่อดูให้หนูหน่อยได้ไหมคะเอ้ยอย่าเว้าเรื่องโทรศัพท์ลูกเทรดหุ้นไปก่อนเทรดหุ้นไปก่อนเออกินน้ำกินน้ำก่อนลูกกินน้ำเอ้ยคุณพ่อคะว่าซั่นเนี่ยหนูดูแล้วหนูแบบงงๆค่ะโทรศัพท์ของหนูนะคุณพ่อเอ้ยบอกไปเฮ้ยมึงเอาหมอยใส่อาหารเลยวะอีคกเอ้ยกูกินไปสองสามเส้นนั้นหมอยมึงเหี้ยใส่แนวกินเหรอมาสั่นอีคกว่าบ่แม่นบ่แม่นเส้นผมเส้นผมมาสั่นลุงน้อยสั่งว่าไว้คุณพ่อมาสั่นคุณพ่อกินหมอยคุณแม่เลยคะโอเคโอเคค่ะคุณลูกมาสั่นโอเคค่ะคุณพ่องั้นหนูก็ไม่ปากค่ะงั้นหนูก็ไม่ปากนะคะคุณพ่อค่ะเอออีคกเอ้ยเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยมเออตัวมือให้ลูกแล้วยกเปยเยี่ยมเยี่ยม very good very good อีคกว่าเอ้ยคุณลูกทำดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลูกไปนอนเวรนะเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่จะไปเซิงกันนะเมื่อกลางวันคุณพ่อคุณแม่จะไปเซิงกันไปแล้วนะครับเด้อผมจะไปเซิงกันครับผมบัดที่นี่หันมาหาทางจิ้งจอกเฒ่าหรือเรียกว่าหมอยหมาสามเส้นหมอยหมาหมาหมอยนั่นเองไงลูกไส้เพิ่นว่าเฮ้ยสวัสดีครับผมไม่พี่น้องเอ้ยกับกับเอ้ยสวัสดีนะพี่น้องเฮ้ยมื้อนี้เลี้ยแม่ครับเลี้ยแม่ครับเอ้ยฮ้อนครับฮ้อนแต่กับกับนี่บ่สนนะครับถึงจะร้อนจะหนาวเพราะกับกับนี่ทนแดดทนฝนครับพี่น้องเออส่วนอีหมอยหมาก็อันพี่น้องอันนี้ก็เป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งเด้อของลูกกับกับเด้อจ้ะพี่น้องเอออันนี้ก็คือเลียไม้ก็เลียไม้แม่หมอยนี่แม่หมอยก็มีโรงเลื่อยไม้เด้ออันนี้ธุรกิจใหม่เด้อจากลูกชายกับกับเป็นคนเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเออลูกชายเพิ่นก็เลื่อยเฮ้ยเลื่อยอย่างเดียวเว้ยบ่ต้องสนใจอีหมอยมึงจะย้ายมาอยู่กูแล้วเหรออีผีเออด่าเมียเด้บักนี่ก็ได้เออเฮ้ยถ้ามาอยู่กูนะมึงอยู่มอมๆแม่ๆด้วยถ้าตอนกลางคืนถ้ากูไม่นอนไม่หลับเนี่ยมึงโดนแน่นะอีผีด่าเมียแล้วเท่านี้หลังจากนั้นเออนางจิ้งจอกเฒ่านี่เพิ่นก็มานั่งแล้วเอ้ยสวัสดีเด้ออันลูกหลานเออสวัสดีเด้อเอออันสวัสดีทางไกลทางไกลเด้อทางอันประเทศนอกเด้อเอออันคนที่โอนเงินมาให้แม่แม่ก็สิสวัสดีเด้อแต่คนบ่โอนเนี่ยแม่บ่สวัสดีดอกบ่เอ่ยถึงดอกแม่สิเว้าถึงแต่คนที่โอนเงินโอนทองให้แม่เด้อเพราะแม่เป็นคนมักเงินเออเพิ่นเฮ็ดหน้าเล่มเล่แล้วเมื่อวานนี้อันทัวร์ลงเพิ่นเออ หลานน้อยหอยสังเพิ่นอันไฟไส้เนี่ยไปหยิบมาหาเข็มเอ้ยหน้าแตกทั่วไปจอดหน้าบ้านเสร็จแล้วมื้อนี้ก็เลยทำตาเป็นเมาะๆแม่ๆเป็นหน้าเล่มเล่เอ้ยอันก็สวัสดีแล้วก็สวัสดีเด้อขอให้พี่น้องลูกหลานทุกท่านทุกคนน่ะอันอยู่ดีมีแฮงเด้อนางนี่เป็นคนปากหวานกวนเปรี้ยวนางอันเออนางอันมักคุยเนี่ยนางอันวินคุยนางวินยากันยุงเนี่ยเอออันแม่หมอยนี่ก็ขอให้ลูกหลานเนี่ยอยู่ดีมีฮีได้อยู่ดีมีแฮงฮีแดงจึงครึ่งเด้อเอออันอาเมนอาเมนเพิ่นก็บอกไปแล้วนางอันผีสิงเนี่ยนางผีสิงนางหมอยสามเส้นบังหน้าผากเนี่ยเป็นคนที่บ่ฮู้จักหยังดอกนางอันนี้เออลูกอันหลานเพิ่นนั่นไปอันหาหมอว่านี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าดีเด้เพิ่นว่าเอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่าอันเด็กน้อยเนี่ยมันบ่เจ็บก็ไปเฮ็ดให้มันเจ็บมันบ่ปวดก็เฮ็ดไปมันปวดเออเด็กน้อยมันก็สิหายเองดอกอีหมอยมามาหมอยสิเป็นคนบ่จักหยังว่าต่อเออฮู้จักตะหำว่าเถอะเออแม่ใหญ่มักหำแม่ใหญ่นี่มักหำมักเซิงมักอยากได้ของคนอื่นเออบ่รู้จักฮีจักด่างหยังดอกแม่ใหญ่เฒ่าเล่มเล่เนี่ยแม่ใหญ่ขี้ฮ้ายใหญ่แม่ใหญ่ถุงตาเงินถุงตาทองเนี่ย หลังจากนั้นเออแม่ใหญ่เฒ่าเล่มเล่นี่แม่ใหญ่เฒ่าหมอยสามเส้นบังหน้าผากเพิ่นก็ได้มารีวิวบ้านเพิ่นแล้วเอ้ยพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นบ้านคนสมัยเก่าเด้อขี้ฝุ่นก็หลายหลายสกปรกสกปรกเออนางอันนี้บ่ค่อยทำความสะอาดหยังดอกเออแต่ว่าคันแต่งโตนี่เขียนคิ้วทาปากซื้อเสื้อซื้อผ้านี่ก็มักหลายเออมักหลายมักแต่งตอกแต่งโตแต่ว่าเฮียนซานนี่สกปรกเออเบิ่งบางทีนอนเพิ่นน่ะข้างลักเพิ่นน่ะข้างลักเพิ่นเออสีชมพู เออขี้ฝุ่นขี้เฟินนี่ก็บ่ปัดดอกแม่ใหญ่น่ะเออแต่คันทาเล็บเออสั่งสุดใหม่มาแต่งเอแต่งตัวนี่อุ้ยมักหลายเออแม่ใหญ่อันหมอยสยองหมอยสามเส้นเออคันเลี้ยงอันหลานเก็บหลานปวดนี่ให้มันเซาเองเมื่อบ่พาไปหาหมอดอกเออจนว่าลูกเออจนว่าพ่อว่าแม่เขาพาไปก็จังไปเออส่วนนางเฒ่านี่บ่ฮู้จักหยังเออฮู้จักแต่กินเออตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดหยังกินอย่างเดียวกินแล้วก็ด่า เอฟ ซี นางจิ้งจอกเฒ่าเออกับคิดว่าเฮ้ยผู้ใดสิโอนเงินให้แน่นอผู้ใดสิโอนเงินให้แน่นอเออเพิ่นก็ว่าเอออันนี้บ้านแม่ไหมแด้เอออันก็คุเหี่ยวแม่ไหมก็อีกมุมนึงนะแม่ไหมบ่ถ่ายให้เบิ่งดอกลูกหลานเออพุ่นน่ะเสื้อผ้าเพิ่นก็ขี้ฟอกขี้ฝุ่นเต็มเออตู้ก็แตกเออตู้ก็แตกก็บ่ซื้อใหม่ดอกเออแต่ว่าเสื้อผ้าสนย่องกระเป๋านี่เอ้ยซื้อทุกสิ่งทุกอย่างนางอันเนี้ยเออนางอันหมอยสามเส้นเอ้ยเฮ้ยอีหมอยเฮ้ย พี่นางเพิ่นว่าอันนี้เด้อกาแฟเด้อกาแฟเนี่ยอันซื้อหนึ่งแถมสองเด้อพี่น้องเออกาแฟตัวนี้เด้อดีดีเด้อพี่น้องอันแม่หมอยปวดเอวก็เซาแม่หมอยสายตาสั่นก็เซาเออแม่หมอยเป็นหยังก็สร้างเออแม่หมอยอยากเดาอยากเซิงนี่ก็เซาเออนี่แหละพี่น้องเอ้ยกินแล้วดีเด้อพี่น้องบ่ต้องไปหาหมอเด้อพี่น้องอุ้ยโรงบอกโรงพยาบาลบ่ต้องมีดอกกินแนวบ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแม่หมอยนี่เอ้ยมากินกาแฟกาแฟเออเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเออซื้อหนึ่งเออแถมสองเออ แม่ใหญ่หมอยสามเส้นบังหน้าผากนี่บ่ค่อยสนใจหยังดอกเออสนใจแต่ตัวเองรักตัวเองนั่งอันเนี้ยเออนั่งนั่งเฒ่ากิ้งจอกเฒ่าเนี่ยขนาดหลานนั่นเป็นปานนั้นก็บ่ไปหาหมอหาหมอเอออันของตัวเองนี่ฟ้าวซื้อนั่นซื้อนี่เออนั่งเฒ่าสยองหมอยสามเส้นเนี่ยเออนั่งบ่จักฮีจักดากเนี่ยนั่ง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 ผีเนี่ยนั่งบาปเนี่ย นางเฒ่านี่มักซองอันนั่นสั่งอันนี้มากินเถอะเออนี่เอ้ยยาเนี่ยเด้อพี่น้องเออยาเนี่ยกินแล้วบำรุงสายตาเด้อเออกินแล้วเด้อกินแล้วเจ็ดมื้อก็บ่เห็นหุงคือเก่าแล้วเด้อเออมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อเอออันนี้แม่หมอยกินแล้วนี่แม่หมอยสิได้เหลียวเห็นหำเห็นหมากกระดือชัดเจนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นยาผีบอกเด้อยาผีบอกเด้อมากินน้ำกันเด้อเดี๋ยวแม่หมอยจะส่งไปให้เอาบ่เออเพิ่นก็โฆษณาไปแล้วนางอันนางหมอยหน้าผากสามเส้นบังหน้าผากเนี่ยเออไปแล้วเด้อจ้าเด้อขอให้มื้อนี้เป็นวันดีเด้อจ้าทุกคนจ้ารักนะจ้าจุ๊บๆเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าอยู่ดีมีแฮงฮีแดงจึงครึ่งบ่